สบายดีพี่น้องสบายดี กินข้าวหอมเด็กแล้วมื้อนี้เลย วันนี้มื้อเด็กปานใด เก้าโมง
สบายดีสบายดีเด้อมามากินข้าวนำกันเจ้า
ล้างถ้วยออก
มาป้ามันมาแก้มันเจ็บ
เลยบ่ถืออุ๊ย ต้มเครื่องในงัว เอามาแต่เฮือนแม่ย่า เพิ่นก็เลยเฮ็ดซั่ว ซั่วใส่ข้าวคั่วมะเขือ
ป้าป้าแกออกกับมันเจ็บค่ะ
เค็มบ่
อืม สวัสดี
เกลือ
อืม
เกลือเก็บในต้น
ป้าป้าบอกล้มยังห่างเอาบ้าง
นอนแล้วอ่ะสมนะ
ข้าวหางนั้น
เอาหา
อืมประมาณนั้นแหละ ก็มีสมตอนหนึ่ง
แหนม
สมหมู เขาหนึ่งจะเศร้าภูเขา
ป้าป้าบอกมันเจ็บมันเจ็บ อ้าว
เปิดมันเลย
อืม ใส่งัวไปเปื่อย ใส่งัวน้อย อืม
ป้าป้ามันเจ็บมันเจ็บ
มาแล้ว
ป้าป้าบอกเจ็บมันเจ็บ
อืมยังกินน้อย
อยากมีคนเลย อืม ป้าป้าเอาไป
ประมาณ
นอนโห
อืม งัวเหรอวะ
มามาเขาลืมอีนังค่ะ
ลืมยัง
ลืมอีนัง
ลืมยัง
มาลืมหมออยากแม่อีก น้องมันอยู่นั่น
เอาคำเดียวอ่ะอิ่ม
อืม
ได้ครับโอเค
อืม
ไปเอาที่หิวน้ำครับ
ทำได้
ย่านมันช่างบ่นั่งอยู่ในกระย่านมาแล้ว เรื่องมันเป็น
ต้องขยายมัน
เรื่องเราเนี่ย แล้วปอด
ปอดกระบอก
อืม
ปอดกระบอกมัก
พอเราตายแล้วเรากินนะ เอาไปให้ไฟ เอาไป
เจ้าจะไปของหอมปลอมปลูกเองสักแหละ
ป๊าป๊าเห็นหมูสีเหลือง
ยังลูก
เบิ่งป๊าป๊า เบิ่งไม่ เบิ่งเบิ่งป๊าป๊า เบิ่ง เบิ่งป๊าป๊า
เห็นแล้ว
มันจะสีเหลือง ป๊าป๊าเบิ่งมันสีเหลือง อืม
น้ำเกลือน้ำจักมือ น้ำควายจัก
มันบ่แม่น
นะ
นี่ปลาสีเหลือง ต้องเชื่อหนึ่ง
เรื่องเต็ม
เออคือเอาขาออก เอาขาออกบ่ได้ อ้อ มันยำไม่ได้ เออ เขา
มันมันมันจะเล่นน้ำเปื้อนนะโอ้
อืม อืม เอ่อ อืม แล้วตรงมือบอกมือบอก แบบเป็น
เอายังไงปะ
คือคือแบบอันนั้นมันเป็น
เอายังไม่กินปะ
โอ้ย
มาตู้มาปะ มา
ไม่ได้
ไปก็นั่งอยู่ไปนั่งอยู่ย่านนะปะ
ย่านหยังลูกบ่มีหยัง
เห็นไหมคะ
อืมไปไป
บ่ย่านนะเฮือนเจ้าของลูก
ไปไป
อืม
แม่มา
อืมอืม เอาลูก ย่านหยังจะนี่ ย่านหยัง บอกแม่ว่าย่านหยัง ฮะ จะเห็นหยัง ฮะ
บอกมา
อิ่มนะตินเนาะ
อิ่มเลยเจ้าเออ
เรียนทุกอย่าง
อืม
เอากินแน่ดูหรือเปล่า
รีบรีบ
ฮะ
รีบไหม
บอก
รีบนะ รีบมันติด
มันหมดเลยไปเถอะ
ฝากติดตามช่องทิพน้อยร้อยลีลาในเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้แน่
บ๊ายบาย
แล้วพบกันใหม่พี่น้องสำหรับคำคืนที่รับไปก่อนเด้อนอนรับฝันดี
บ๊ายบาย
ไว้กันมาเถอะ
บ๊ายบาย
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 อืม ทำแบบนี้